และผมก็บอกทุกครั้งเลยว่า
อืม
ผมเขียนเพลงส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็จะมี ที่มาที่ไปเป็นความจริงไปประสบมาเรียกว่าเพลงที่เกิดจาก ประสบการณ์ไม่ใช่เพลงที่เกิดจากจินตนาการ เดินสายแต่ละครั้งก็จะมีสดใสกับ สมศักดิ์ภักดีลิเกเงินล้าน
โอ้สมัยก่อนนี่ดังมากครับ
นี่เตือนให้ท่านจำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวท่านลืม แล้วนอกจากลิเกเงินล้านก็จะมีลิเกคนจนอีกบรรหารศิษย์หอมหวน กำลังนั่งคุยอยู่กับ บรรหารบ้างกำลังนั่งคุยอยู่กับสมศักดิ์ภักดีว่า แล้วก็ได้ยินดนตรีหน้าเวทีเวลาคนสำคัญสำคัญจะออก มันจะมีเรียกราชนิเกิง
อ๋อ
เต็งเต็งแดงแดงแดงเต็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 งแดงแดงแดงเต็ง
ลิเกก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะอ๋อ
มันจะมีอย่างนี้ประจำสำหรับคน
ผมลง
สำคัญนะ คนที่มาดูลิเกมาดูดนตรีส่วนมากแล้วก็บางคนก็มีแฟนมาบางคนก็มา หนีพ่อหนีแม่มาเที่ยวว่างั้นเถอะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยนะ <laughs> หนุ่มจีบสาว
ใช่แล้วเต้นเราเห็นสาวๆบางคนก็ สวยนะ
<laughs> ครับ
สวยแล้วก็มานั่งดูลิเกนั่งดูดนตรี เอาเขียนเพลงดีกว่าก็เอานี่แหละครับทำนองนี้แหละราชนิเกิงอะไรเนี่ยก็มาถึงปั๊บ คนงามใช่ไหมคนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้าดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีดเชือนแล้วถือโอกาสคุยตัวเองด้วย
อืม เออ เออเออ
คือให้ท่านฟังและให้ท่านรู้ว่าเพลงจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมีฉันทลักษณ์มีสัมผัสแต่ละท่อนเนี่ยต้อง
อืม
ถ้าท่านฟังเพลงที่สดใสเขียนเอาครับผมรับประกันได้เลยว่าไอ้ประเภทแบบท่อนหนึ่งลงกรลีแล้วท่อนที่สองไปกรลาท่อนที่สามกรโอไม่มีถ้ากรลีก็กรลีต้องต่อเป็นเขาเรียกสัมผัสด้วยฉันทลักษณ์แล้วมันจะมีฉันทลักษณ์ด้วยจะมีสัมผัสอักษรด้วยซึ่งผมเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเหมือนจะคุยอวดนะแต่เพลงสดใสแต่งเนี่ยถ้าท่านเอาไปร้องเอาไปฟังท่านจะรู้เลยว่า ครบหมดเลยระบบฉันทลักษณ์เรียบร้อยเรื่องแล้วก็ขึ้นไม่ใช่ว่าขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนประแตกใบเป็นมะลิลาเป็นมะม่วงมันไม่ใช่
สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงหรือปัจจุบันเรียกคำว่า FC กันละของสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ก็เป็นที่ชื่นชม ชื่นใจนะครับที่มี FC เข้ามาติดตามในรายการคุณลืมเราจำซึ่งรายการเนี่ยจะเป็นการพูดคุยสบายๆสไตล์สดใสรุ่งโพธิ์ทองเกี่ยวกับเพลงที่ผ่านมาทั้งหมด
ครับ
สำหรับ EP 4 นี้เราก็จะพูดถึงเพลงขออยู่ด้วยคน ว่าที่มาของอยู่ด้วยคนเนี่ยมายังไงแล้วไปเห็นอะไร เนื้อหาของเพลงมันถึงน่าฟังนะครับก็ต้องฟังจากพี่สดใสรุ่งโพธิ์ทองเองครับ
ครับก็ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่เนาะ ผมก็อยู่กับคนที่สงสัยอ่ะเขาจะ มาหาเรื่อยแล้วก็มาแล้วก็สงสัยตรงโน้นสงสัยตรงนี้แล้วก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเขาสงสัย
อืม
นะคุณตุลสงสัยนะแสดงว่าแฟนเพลงมากๆเลย FC อีกเยอะเลยท
ใช่ครับเขาถามครับเขาสงสัยว่า
ี่สงสัยเหมือนกัน เพลงนี้นานหรือยังเพลงนี้ปีไหนเนี่ยอะไร
ครับ
คือต่างคนถึงได้บอกว่ากลัวว่าท่านจะลืมไงเราก็จะมา ท่านลืมแต่เรายังจำได้เราก็จะเล่าให้ท่านได้ฟัง
ครับ
นะวันนี้ก็อย่างที่ว่าแหละครับก็มาปลุก ไอ้ผมก็คน
เหมือนเดิม
พอว่างเว้นก็จะต้องนอนพักผ่อนเพราะต้อง
ครับ
อย่างว่าอายุมันชักมากแล้วเนาะ ก็ เลขสี่เลขฮะ
อ่ะแล้ว
เดี๋ยว7กับ4มันอยู่ใครก่อนใครหลังเนี่ย นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ่า
ก็เลยปรากฏว่า มาถึงก็ความข้องใจอะไร อยากจะรู้เรื่องผลงานเพลงที่มาของเพลงต่างๆโดยเฉพาะยิ่งแล้วขออยู่ด้วยคน
ครับ นี่แหละประเด็นหลัก
นี่ครับ อันนี้มัน เป็นเรื่อง ชนบทจริงๆ และผมก็บอกทุกครั้งเลยว่า
อืม
ผมเขียนเพลงส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปเป็นความจริงไปประสบมาเรียกว่าเพลงที่เกิดจาก ประสบการณ์ไม่ใช่เพลงที่เกิดจากจินตนาการเราไปเห็นมาจริงๆสดใสรุ่งโพธิ์ทองสมัยปี 2530 2520 เศษๆนะ
ครับ
ตอนนั้นก็ตั้งวงดนตรีแล้วก็ไปแสดงตาม
อืม
งานวัด มันก็จะมี งานวัดก็จะมี วงดนตรี มีลิเก
อืม
มีภาพยนตร์ อะไรพวกนี้แล้วก็จะมีถ้าออกไปทางอีสานก็จะมีหมอลำมั่งถ้าไปทางใต้ก็จะมีพวกมโนราอะไร แต่ว่าที่สนใจเลยก็คือลิเก ส่วนมากเลยลิเกกับดนตรีมันจะไปคู่กันตลอด
อืม
ผมเนี่ย เดินสายแต่ละครั้งก็จะมีสดใสกับ สมศักดิ์ภักดีลิเกเงินล้าน
โอ้สมัยก่อนนี่ดังมากครับว่าสมศักดิ์
นี่เตือนให้จะจำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวท่านลืม แล้วนอกจากลิเกเงินล้านก็จะมีลิเกคนจนอีกบรรหารศิษย์หอมหวน บรรหารกับผมเนี่ยสนิทกันมาก
ตำนานเลยครับ
ตอนนี้พอดนตรีเริ่มเล่นพอมืดเข้า 2-3 ทุ่ม 2 ทุ่มดนตรีเริ่มเล่นลิเกก็เริ่มเล่น เราก็ ตัวผมเนี่ยผมร้อง 4 ทุ่มกว่า ก็ออกไปเดินตามเวทีลิเกบ้างอะไรบ้างไม่ได้ไปจีบนางเอกลิเกอะไรเปล่าเลย
แล้วสมัยนั้นนี่เวทีมันห่างกันไหมครับ
ไม่
เวทีแต่ละเวทีลิเกดนตรีห่างกันไหมครับ
ก็อยู่ไม่ไกลกันแต่ว่าหันหน้าไปทางเดียวกันคือไม่หันมาชนกัน
อ๋อทะเลาะกัน
ถ้าหันชนกันก็ทะเลาะกันละ
เดี๋ยวเสียงลำโพงตีกันอีก
นี่ก็หันหน้าไปทางเดียวกัน
ครับ
เราก็เดินไปก็เพื่อนนะฮะก็ไปนั่งคุยหลังเวทีบ้างแล้ว
อืมอืม
ก็ปรากฏว่าไป ผมตอนนั้นก็เป็นสนใจเรื่องแต่งเพลง อะไรต่ออะไรก็ตามมาคิดเป็นเพลงหมดเขาเรียกว่ามันกำลังมีไฟอะนะ กำลังนั่งคุยอยู่กับ บรรหารบ้างกำลังนั่งคุยอยู่กับสมศักดิ์ภักดีบ้าง แล้วก็ได้ยินดนตรีหน้าเวทีเวลาคนสำคัญสำคัญจะออก มันจะมีเขาเรียกอะไรราชนิเกิง
อ๋อ
เต็งเต็งแดงแดงแดงเต็งเงแต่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 ง
ลิเกก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะอ๋อ
มันจะมีอย่างนี้ประจำสำหรับคนสำคัญนะก็จะออกเดิน
ผมลง
ทางจะเข้าจะออกอะไรก็จะมีไอเนี้ยราชนิเกิงตอนนี้ พอเราฟังแล้วเรา ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งมันก็น่าจะดีเนาะเพราะว่า แต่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 
อ๋อ
เอาเนื้อเพลงลูกทุ่งก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราอยู่ตรงนั้นปั๊บเราก็ดูคนที่มาดูลิเกมาดูดนตรีส่วนมากแล้วก็บางคนก็มีแฟนมาบางคนก็มา
ครับ ครับ
หนีพ่อหนีแม่มาเที่ยวอย่างนั้นเนอะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยนะ <laughs> หนุ่มจีบสาว
ใช่แล้วตอนที่เราเห็นสาวๆบางคน ก็ สวยนะ
ครับ
สวยแล้วก็มานั่งดูลิเกนั่งดูดนตรี เอาเขียนเพลงดีกว่าก็เอานี่แหละครับทำนองนี้แหละราชนิเกิงอะไรเนี่ยก็มาถึงปั๊บ คนงามใช่ไหมคนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้าดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
อืม
ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีดเฉือน
อืม
ก็บรรยายไปเป็นเรื่องเลยไปมาแล้วมันก็ลงเอยว่า คือเราไม่มีเงินทองถ้าจะให้ไปขอไปแล้วคงยากเอางี้แล้วกันขอไปอยู่ด้วยให้ทำงานอะไรก็จะไปทำงานให้เหมือนก็ไปอยู่ที่บ้านด้วยคน แล้วก็อาศัย ที่บ้านอยู่แต่ว่าช่วยทำงานบ้านอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งชื่อว่าขออยู่ด้วยคน
โอ้
นั่นเรียกแต่งมาเมื่อประมาณ ก็น่าจะไล่ๆกับรักจากที่บางปะกง
16ได้ไหมฮะพศ
2516 17นี่แหละ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็บันทึกหลังจาก สมัยก่อนก็รู้อยู่ว่าบันทึกทีมันต้องบันทึก10กว่าเพลง
10เพลงครับเป็นอัลบั้มหนึ่งอัลบั้ม
12 เพลงหนึ่งอัลบั้ม
10
บางทีก็บันทึก12เพลงแต่ว่าเวลาเขาออกเชียร์จริงๆเขาออกเชียร์ทีละเพลง ช่วงนั้นออกเชียร์รักจางบางปะกงก็ไปริ้วเลย
ประกบคู่กัน ได้เลยเหรอครับ
เพลงขออยู่ด้วยคนนี่เป็นเพลงที่2ที่ 3ก็ยังไม่มีคนพูดถึงนะ
อือฮึ ครับ
ยังไม่มีคนพูดถึงจนกระทั่ง ต้องยอมรับเลยว่า มารุ่นใหม่รุ่นหลังสุดเนี่ยรุ่นเด็กวัยรุ่นเนี่ยรุ่นยุคใหม่รุ่นเขาเรียกอะไรล่ะรุ่นชิงฉับทัวร์ รุ่น ย้อนยุครุ่น รถแห่อะไรพวกเนี้ย พวกนี้ปรากฏว่าเขาชอบเพลงจังหวะ
อืมใช่ครับ
ชอบเพลงจังหวะเขาก็เอาเพลงพวกนี้ไปใช้
กฐินผ้าป่านี่ต้องมีขาดไม่ได้ละเพลงจังหวะ
ก็เดิน มาเลยมาหาผมยันงานบ้างมาหาถึงที่บ้านก็มี
ครับ
มาถึงบอกอาจารย์เดี๋ยวขอเอาเพลงนี้ไป cover ได้ไหม ก็ไม่ได้ห่วงอะไรฮะมันเป็นการต่อยอดด้วยเพราะว่าเพลงแทนที่มันเข้ากับคอนเซ็ปต์YouTube ที่เราทำเนี่ย
อืม
คือเรากลัวท่านจะลืมไง
ครับ
ท่านจะลืมเพราะฉะนั้นเมื่อเพลงมันมีโอกาสได้มา เปิดซ้ำแล้วมาทำซ้ำเนี่ยมันทำให้ท่านจำได้ก็เลยมอบให้น้องๆไปปรากฏว่าน้องๆก็ไปทำแล้วได้ผล เดี๋ยวนี้รถแห่ก็ตามแม้กระทั่งพวก cover มากีตาร์ตัวเดียวตั้งนั้นแล้ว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 ตั้งนั้นกลายเป็นเพลง ที่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในช่วงระยะหลังๆเนี่ยนะครับ
เนี่ยครับเพราะว่าทำไมเราถึงทำรายการ คุณลืมเราจำ
ครับ
ก็ผมอยากจะให้เพลงเก่าๆนะครับร่วมสมัย เราต้องการให้เพลงลูกทุ่งร่วมสมัยให้อยู่กับFC เรา ตลอดไปเนี่ยจึงต้องทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลืมนะครับแต่เนื้อหาสาระเนี่ย
อ่า
ต้อง นักร้องเองเท่านั้นนะครับนักร้องเองที่จะรู้ว่าเพลงนี้ที่มายังไงแต่งยังไงแต่งในบรรยากาศอะไรบ้างท่านก็ได้รับ
อ่า แล้วก็ต้อง
รู้เบื้องต้นเลยเนาะว่าได้เกิดจาก
แล้วก็ ถือโอกาสคุยตัวเองด้วย คือให้ท่านฟังและให้ท่านรู้ว่าเพลงจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมีฉันทลักษณ์มีสัมผัสแต่ละท่อนเนี่ยต้อง ถ้าท่านฟังเพลงที่สดใสเขียนเอาเถอะครับผมรับประกันได้เลยว่าไอ้ประเภทแบบท่อนหนึ่งลงกรลีแล้วท่อนที่สองไปกรลาท่อนที่สามกรโอไม่มีถ้ากรลีก็กรลีต้องต่อเป็นเขาเรียกสัมผัสด้วยฉันทลักษณ์แล้วมันจะมีฉันทลักษณ์ด้วยจะมีสัมผัสอักษรด้วยซึ่งผมเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเหมือนจะคุยอวดนะแต่เพลงสดใสแต่งเนี่ยถ้าท่านเอาไปร้องเอาไปฟังท่านจะรู้เลยว่า ครบหมดเลยระบบฉันทลักษณ์เรียบร้อยเรื่องแล้วก็ขึ้นไม่ใช่ว่าขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบเป็นมะลิลาเป็นมะม่วงมันไม่ใช่ มะลิซ้อนก็ต้องมะลิซ้อนครับเรื่องขึ้นอย่างนี้แล้วจบลงมาก็ต้องจบในลักษณะนั้นก็ถึงได้เป็นผลงานเพลงขออยู่ด้วยคนคือขอจีบสาวพอจีบสาวแล้วก็อยากจะอยู่บ้านเขาทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีเงินจะไปแต่งหรอกก็เลยไปขออยู่ด้วยคนนะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยทำงานบ้านก็อ้อนอยู่ในเพลง
มันเพลงอ้อนเนาะขออยู่ด้วยคน
เป็นเพลงอ้อนด้วยแล้วสนุก
เป็นรักสาวบางทีเราด้วย แหมรู้ตัวเนาะ
ครับ
ทำยังไงอยากจะได้ ไปอยู่บ้านสาวนี่คือจึงเป็นที่มาเพลงว่าขออยู่ด้วยคนแต่ที่จริงที่เมื่อกี้เนี่ยพี่สดใสได้พูดถึงเรื่องที่พี่สดใสแต่งเพลงตั้งแต่เพลงแรกเลยเนาะพ.ศ.
ขออยู่ด้วยคนใช่ครับ
2514นั่นน่ะ ข้าด้อยเพียงดิน
ครับ
และหลายเพลงนี่แหละคือการแต่งเพลงถูกกาบ ก่อนโครงที่
เขาเรียกว่าฉันทลักษณ์
ฉันทลักษณ์ทั้งหมด
ฉันทลักษณ์คือความสัมผัสต่างๆครับ
ก็จะไพเราะ สัมผัสนอกสัมผัสในเนาะจนกระทั่งมาถึงเพลง ขออยู่ด้วยคน นี่คือที่มาที่ไป
ครับ
ด้วยบรรยากาศในงานไปเห็น <laughs> อะไรลิเก ก็เลยเอาจังหวะ ลิเกก่อนเนาะก็มานำเข้าสู่เนื้อหาของเพลง
ถูกต้อง
ด้วยความไพเราะของหนุ่มสาวในสมัยนั้นบรรยากาศจีบสาวสมัยนั้น
ครับ
จึงใช้ชื่อว่าขออยู่ด้วยคน ท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้ไปครับ
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเฉือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาหรือวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาหรือวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่ติดตามสดใสอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแล้วสำหรับ YouTube ซึ่งเราเพิ่งจะปล่อยไปได้ประมาณสัก 2-3 EP เนาะสัก3 EP เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับถ้ายังรักสดใสอยากจะรู้จริงๆชีวิตเป็นมายังไง ประสบการณ์ต่างๆจาก50ปีที่อยู่ในวงการเป็นแบบไหนยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่า ท่านจะได้พบกับประวัติจริงๆตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนกระทั่งถึงปัจจุบันแล้วก็อาจจะต่อไปเรื่อยๆครับตราบใดที่ท่านยังชื่นชมชื่นชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านจะได้พบกับชีวิตจริงของสดใสตลอดไปนานแสนนานครับ